สวัสดีเพื่อนๆนักกอล์ฟทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมโปรกัน Golf Space เพื่อนๆนักกอล์ฟเคยพบปัญหานี้ไหมครับ เล่นลูกสั้นยังไงก็ไม่แม่น ชิปหลังลูกบ้าง ชิป top บ้าง หรือบางทีระยะไกลก็แบ่งระยะไม่ได้ ระยะใกล้ก็เดี๋ยวสั้นเดี๋ยวเลย วันนี้โปรกันมี trick ดีๆมาแนะนำที่จะช่วยให้เพื่อนๆนักกอล์ฟสามารถเล่นลูกสั้นได้อย่างชำนาญมากขึ้นครับ เรามาดูกันว่าปัญหาของการที่เล่นลูกสั้นไม่แม่น top บ้างหลังลูกบ้างเกิดจากอะไร ซึ่งเพื่อนๆทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยในการสวิงหนึ่งครั้งเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ที่จะใช้เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อใหญ่หรือว่าตัว body ร่างกายของเรา มักจะไม่ใช้กล้ามเนื้อส่วนแขนมากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะมีสวิงชิปที่สม่ำเสมอ ก็จะต้องเกิดจากการที่เรา control ร่างกายในการหมุนเป็นหลักมากกว่าการใช้แรงจากแขนสะบัดเฉยๆ เพราะฉะนั้นอาการที่เพื่อนๆจะเป็นในการตีหลังลูกหรือว่า top มักจะเกิดจากการที่เพื่อนๆใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กหรือว่าแขนของเพื่อนๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นลูกนี้เดี๋ยวผมจะชิปแบบใช้แขนตีอย่างเดียวให้ดู เพื่อนๆจะเห็นจากการตี2ครั้งเมื่อสักครู่นี้ได้ว่าสังเกตเวลาที่สวิงเนี่ย มีแต่แขนที่เดินทาง ไปหาเป้าหมาย ร่างกายเนี่ยแทบจะไม่หมุนหรือเกิด movement เลยหรืออาจจะเกิดแค่ขึ้นลงอย่างเดียวไม่มีการ rotation เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆหรือนักกอล์ฟส่วนใหญ่ที่ชิปไม่ค่อยดี เกิดการชิปไม่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้โปรกันจะมี trick ที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถใช้ body ในการเล่นลูกสั้นได้อย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นครับ trick ของโปรกันก็คือการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ อุปกรณ์ชิ้นนี้มันจะทำหน้าที่โดยที่เสียบไปที่ตูดของไม้กอล์ฟของเพื่อนๆนะครับเสียบเข้าไปเลย ทีนี้เวลาที่เพื่อนๆ set up ในการเล่นลูกสั้น พยายามให้ไอ้ก้านสีดำตรงนี้ที่มันยื่นออกมาจากไม้กอล์ฟครับแนบอยู่ข้างลำตัว หรือท้องด้านข้างก็ได้ ความรู้สึกประมาณนี้ พอ set up ได้ท่า set up ที่ถูกต้องแล้วก้านสีดำเนี่ยข้างลำตัว ทีนี้หลักของการสวิงก็คือ 1 เพื่อนๆขึ้นไม้ไปที่ตำแหน่งประมาณแขนซ้ายของเราชี้ที่ 8 นาฬิกาหรือแค่เซตข้อมือไม้ขนานกับพื้นโลกก็พอครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้ยื่นๆอยู่นี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ข้อมือหรือแขนอย่างเดียวในการสวิงเนี่ย ปุ๊บมันจะตีตัวเราทันที เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆสวิงออกไปเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับจับไม้เบาสบายๆหมุนไป อย่าให้ก้านสีดำเนี่ยมันมาตีตัวเรา หรือถ้ามันจะตีมันตีหลังจากที่จบสวิงได้ไม่เป็นไร เพราะว่า ตอนที่ Impact แปลว่าเพื่อนๆใช้ body ในการ turn แล้วก้านมันถึงไม่โดน ทีนี้เพื่อนๆก็มาลองใช้ในการตีกับลูกกอล์ฟครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ relax สบายๆจับไม้เบาๆนิดนึงก็คือมือขวาของเราครับคว่ำนิดนึงปกติเราอาจจะจับตีหงายประมาณนี้งั้นเวลาเล่นลูกชิปผมอยากให้คว่ำเล็กน้อยก้านสีดำในข้างลำตัวเวลาชิปอยากให้ก้านโดนคิดแค่นี้เลยไป แนะนำให้เพื่อนๆ ลองไปหาอุปกรณ์นี้มาใช้ฝึกซ้อมกันดูนะครับ จะช่วยเพื่อนๆ สามารถมีสวิงชิปที่สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะใช้หลักการของมันอย่างที่ผมบอกก็คือ มันจะบังคับให้เราต้องหมุนตัวโดยอัตโนมัติ เพราะไม่อย่างนั้นไม้มันจะตีตัวเราได้ ฝึกกันเยอะๆนะครับ ถ้าอยากเก่งแบบโปร ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากได้ความรู้ดีๆ เพิ่มมากขึ้น หรืออยากเริ่มเล่นกอล์ฟหรืออยากปรับปรุงสวิงหรือปรึกษาปัญหาสวิงกอล์ฟมาเจอโปรกันได้ที่ GOLF SPACE ACADEMY ครับเรียนก่อนย่อมเก่งกว่าครับ